แต่ขณะเดียวกันค่ะคุณผู้ชมคะถ้าเราย้อนกลับไปเนี่ยปี2ปี3ปีที่ผ่านมาเนี่ยพฤติกรรมที่ทำให้เราค่ะมีความเสี่ยงในการติดโควิด1 9เป็นพฤติกรรมเดิมๆหรือว่าเป็นพฤติกรรมเคยชินของเรามี1ิพฤติกรรมนี้ค่ะที่เราจะให้คุณผู้ชมดูไปดูค่ะว่าพฤติกรรม10พฤติกรรมนี้เรายังทำอยู่หรือเปล่าเพราะ10พฤติกรรมที่ว่านี้เป็นพฤติกรรมที่เสี่ยงทำให้เราติดโควิด -19 ค่ะไปติดตามรับชมกันค่ะ กำลังทำ10พฤติกรรมเคยชินเหล่านี้อยู่หรือเปล่าครับ 1. ขยี้ตาและแค่จมูก 2. เมื่อคุณถึงบ้านทิ้งตัวลงนอนบนโซฟาทันทีไม่ยอมอาบน้ำเปลี่ยนเสื้อผ้า 3. หยิบจับสารพัดสิ่งแต่ไม่ล้างมือ 4. ไม่พกหน้ากากอนามัยและเจลล้างมือ 5. อยู่ใกล้กันหรืมเว้นระยะห่างอย่างน้อย1เมตรก่อนหอมจับมือคนรักและคนในครอบครัวแค่ระยะเดียวเท่านั้นครับ 7. ตป่วยแล้วไม่กลับตัวเองอยู่ที่บ้าน 8. ใช้ของส่วนตัวร่วมกับผู้อื่น กินอาหารที่ปรุงทิ้งไว้นานแล้วหรืออาหารปรุงไม่สุกสิยังปาร์ตี้สังสรรค์กับเพื่อนฝูงเ,เลิกซะเถอะครับสิทธิพฤติกรรมเคยชินเหล่านี้ เพื่อลดความเสี่ยงต่อการติดโรคและแพร่เชื้อโควิด -19 <c oughs> ร่วมกันรับผิดชอบต่อสังคมเริ่มได้ที่ตัวเราเองครับ <c oughs> ด้วยความห่วงใยจากกรมควบคุมโรคกระทรวงสาธารณาสุขสายด่วนกรมควบคุมโรค1422